At six twenty-two, attacks were triggered across a key military and intelligence organization.
The symbols you have always looked to for strength are smoldering in ruin. This is what your greed has brought you.
Hunting Makarov is like hunting a shadow. We need a shadow of our own. The life you knew before is gone. Today, we fight to bring it back.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับภารกิจที่สี่แล้วนะครับสำหรับเกม Call of Duty นะครับ อ่ะ ไปเล่นต่อกันเลยนะครับ อ่า nice นะครับ ภารกิจที่สี่นะครับ เกมนี้ก็โอ้โหมันมากครับ จะรีวิวจนจบเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่อาการนะครับ แต่น่าจะนะครับจนจบเกมนะครับ น่าจะรีวิวให้จบเลยนะครับ ทุกภารกิจนะครับ อ่านะครับภารกิจนี้เราก็จะได้รับบทเป็นอ่าอะไรนะอ่าเป็นการ์ดของประธานาธิบดีนะครับ อ่านะครับยืนครับแล้วก็อยู่บนเครื่องบินนะครับ คอยควบคุมการดูแลเอ้ยคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ โอ้ มีเครื่องบินด้วย สุดยอด อืมอืมเราเราเข้าไปนะครับ เหมือนกับว่าตรงนี้อ่าพวกประธานาธิบดีจะประชุมอะไรสักอย่างครับน่าจะใช่นะครับ ประชุมนะครับ ประชุมประชุมเฮ้ยเล่นโน้ตบุ๊กเฮ้ยเล่นเกมแล้ววะไม่น่าจะใช่เล่นเกมครับว้า iPad หรูโคตรโคตรไอ้เหี้ยรอครับประชุมนะครับ เอ้ย what the hell เชื่อแม่งเอาแล้วมึง มาไอสัตว์กูกูได้ปืนละมาไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอ้ยเชื่อแม่งโน อะไรอะไรเกิดที่อะไรเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยมา มาแป้ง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  headshot headshot เฮ้ยเก็บปืนเก็บปืนมาก่อน เก็บปืนเก็บปืนไอสัตว์กูมีแต่ปืนสั้นเออ เฮ้ย no แป้ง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  headshot headshot อุ้ยอุ้ย อุ้ย เครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับทำให้เกิดสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงชั่วคราวนะครับ เออเออ เอ้ยเอ้ย ปืนสั้นดิวะ ยิงยากชิบหาย อ่ะ เร็วๆดิ โอ้ย เมื่อกี้อ่าเป็นสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงชั่วคราวนะครับเนื่องจากเครื่องบินตกหลุมอากาศนะครับ อ่ะไปไปต่อเลย อุ้ยแปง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  ปุ๊บเออแปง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  ไก่ละปอยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยคนขับเครื่องบินพ่อมึงขับไม่เป็นหรือไงวะ มาไอสัตว์กูได้ลูกโม่อือ ลูกโม่สี่นัด เอ้ยลูกโม่กี่นัดวะ อือ อือ อ่ะไปต่อไปต่อ เอ้ยอืออือเจอลูกโม่เจอลูกโม่ อ่า ไปไปต่ออุ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้สัตว์นี่ลูกโม่ โอ้ยโน อือ อือ อือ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 ไอ้สัตว์ลงหมด มามาอือ อือขวดแตกขวด ขวดแตกขวดแตก โนลูกหมด ไปต่อเลยพวก อ่ะ โอ้ยโอ้ยบรรยากาศ โน เปิดเปิดเออไปต่อไปต่อ อุ้ยอุ้ยเออโน โนเอ้ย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 โอ้ยสัตว์อุ้ย เออเฮ้ย เอ้ย ยิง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  โหเครื่องบินตกนะครับ ข้างหลังนี่แยกหายไปเลยครับ เราจะดูกันว่าครับเนี่ยครับเครื่องบินที่มันตกนะครับ โอ้โห โอ้ย อุ้ย โอ้ย บอกแล้วครับทุกภารกิจของ Call of Duty เล้าใจครับ โอ้ยเล้าใจชิบหาย เออเฮ้ย เออไอสัตว์กูยังอยู่ตรงนี้กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย กูยังหายใจอยู่ไอสัตว์ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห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  ร่างกายเรากำลังย่ำแย่นะครับเราก็เลยเดินไม่ค่อยตรงทางครับ ไอสัตว์เดินช้าชิบหาย เร็วๆ อันนี้คือพวกเพื่อนเราครับที่ตกจากเครื่องบินเมื่อกี้นะครับ ไป เดินไปต่อนะอุ้ย เฮ้ยอากาอากาเออ วิ่งไปนะครับอุ้ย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  ไม่รู้มันเชี่ยเอ้ยเครื่องบิน ไปต่อไปต่อครับ สถานการณ์เป็นตอนมืดนะครับก็เลยดูลำบากนิดนึงนะครับ เอ้ยเอ้ย อือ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  มาไอสัตว์พวกไอพวกไก่ ไก่พวกไก่เออ เออตายสองตัว ไก่ไก่เออไก่ละปอย หลบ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  ข้างบนนั่นเหรอข้างบนนั่นเหรอ ยิงมั่วยิงมั่ว เออเออเออ reload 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 ยิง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  โอ้ยมันยิงไม่โดนวะ หลบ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  วิ่งไป เอ้ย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  หัวดับไปหัวหัว เออ เอ้ยไกลละไป โอ้โห โคตรเยอะเลย มึงหัดสงสารกูมั่งโคตรเยอะเลยไอ้ไก่ เอามาเยอะแยะทำเขื่อเฮียอะไรวะ ไปไปไปวิ่งต่อครับ อุ้ยอุ้ยรถระเบิด no หลบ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 ชั่วคราวครับ อ่ะไปต่อ เฮ้ยลูกหมดเปลี่ยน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 ปืนเปลี่ยนปืน อ่ะ nice วิ่งต่อไปครับ รู้สึกจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับโอ้ฮ่าฮ่ากูรอดตายแล้ว nice เฮลิคอปเตอร์มารับกูแล้วโอ้โหกูรอดตายแล้วกูรอดตายแล้ว yes bet กด F เย้ เฮ้ยไอเชี่ยมาคาโล ไอสัตว์ เออจัดเอ้ย เฮือ อู ไอ เออ ไอสัตว์ ไอเหี้ยมึง โนเพื่อนกู เหี้ยร้านแตกเลยไอสัตว์ โน ไอเลวไอเหี้ยมึงเป็นพวกมาคาโลเลย ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ย เออสัตว์ยิงมาเลยยิงมาอุ้ยไอสัตว์ ไอเหี้ยตามมายิงกูอีก จบภารกิจที่สี่ครับ